เวลาเราพูดถึงมหากาพย์อย่างรามเกียรติ์เนี่ยนะครับ ภาพสงครามยิ่งใหญ่ก็มักจะลอยขึ้นมาเลย แต่เคยลองมองลึกลงไปไหมครับว่า สงครามครั้งนี้มันไม่ได้ตัดสินกันด้วยแค่กำลังทหารอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการต่อสู้ที่ศาสตราวุธเป็นมากกว่าเครื่องมือทำลายล้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมอาวุธในเรื่องนี้ถึงไม่ได้มีไว้แค่สังหาร แต่กลับทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้พิพากษาคุณธรรมของผู้ที่ถือครองมันด้วย นี่แหละครับคือคำถามสำคัญที่จะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่ออาวุธในตำนานไปเลย ลองนึกภาพตามกันดูสิครับว่า ถ้าพลานุภาพของศรที่ยิงออกไป มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความคมหรือแรงยิง แต่อยู่ที่ความดีงามในใจของผู้ใช้ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลย แกนหลักของเรื่องนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า เทวศาสตรา หรือก็คือศรที่ได้รับประทานมาจากเหล่ามหาเทพ ซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ขีปนาวุธยุคโบราณนะครับ แต่มันคือเครื่องหมายของความชอบธรรมทางศีลธรรมเลยทีเดียว พลังของศรพวกนี้จะสะท้อนคุณธรรมของผู้ใช้ออกมาโดยตรงเลย สมรภูมิรบในรามเกียรติ์เนี่ยเลยเปรียบไปก็เหมือนกับเกมกระดานหมากรุกระดับจักรวาล ที่มีผู้เล่นหลักคือพระราม และคู่ปรับคนสำคัญอย่างอินทรชิต ซึ่งเป็นถึงอุปราชแห่งกรุงลงกาเลยนะครับ คือทั้งสองฝ่ายต่างก็มีอาวุธเทพเหมือนกัน แต่เชื่อไหมครับว่าที่มากับเงื่อนไขการใช้งานเนี่ยแตกต่างกันคนละขั้วเลย ความแตกต่างของอำนาจที่ว่าเนี่ยมันน่าสนใจมากเลยนะครับ คือฝ่ายพระรามเนี่ยได้รับศรมาเหมือนเป็นอานัตสวรรค์เลย เป็นอำนาจที่ติดตัวมาแต่กำเนิดมีความเสถียรมาก ในขณะที่ฝ่ายอินทรชิตต้องพึ่งพาอำนาจจากพิธีกรรม คือต้องทำพิธีชุบศรเพื่อเรียกพลังออกมาใช้ และตรงนี้นี่แหละครับคือจุดอ่อนสำคัญที่ทำให้อำนาจของฝั่งอสูรมีความเปราะบางซ่อนอยู่ งั้นเรามาเริ่มกันที่ผู้เล่นฝ่ายธรรมะกันก่อนเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือพระรามและเหล่าพระอนุชา คลังแสงพระองค์เนี่ยสะท้อนถึงอำนาจที่มาจากความถูกต้องและชอบธรรมโดยแท้จริงเลย
ศรพรหมาสตร์คืออาวุธที่เรียกได้ว่าทรงอานุภาพสูงสุดในจักรวาลรามเกียรติ์เลยครับ มันคือศรสังหารที่ใช้ปิดฉากสงคราม เป็นท่าไม้ตายของจริง แต่สิ่งที่น่าสนใจมากคือยุทธจริยธรรมในการใช้ครับ พระรามจะเลือกใช้ศรนี้กับศัตรูที่มีศักดิ์ศรีทัดเทียมกันเท่านั้น อย่างเช่นกษัตริย์ หรืออุปราชแบบทศกัณฐ์และกุมภกรรณ
พลังของศรพลามาศาสตร์เนี่ยเห็นได้ชัดเจนที่สุดก็ตอนศึกกุมภกรรณเลยครับ คืออานุภาพของศรมันไม่ได้แค่ทำลายร่างกายนะ แต่ยังทำลายอวิชชา หรือความมืดบอดในจิตใจด้วยทำให้กุมภกรรณได้เห็นสัจธรรมและสำนึกผิดก่อนตาย นี่คือพลังที่มอบการหลุดพ้น ไม่ใช่แค่การทำลายล้างเฉยๆ ถ้าศรพรหมมาสตร์คือพลังอำนาจสูงสุด ศรอัคนิวาตก็คือความยืดหยุ่นขั้นสุดยอดเลยครับ ศรเล่มนี้มีความสามารถพิเศษมากๆ คือเปลี่ยนสภาพได้ตามใจนึกเลย จะเป็นไฟเพื่อเผาทุกอย่างก็ได้ หรือในทางกลับกัน จะกลายเป็นห่าฝนเพื่อดับไฟโกรธของศัตรูก็ยังได้ มันสะท้อนให้เห็นว่าผู้ถือครองเนี่ยคือผู้ที่เข้าใจและควบคุมกฎแห่งธาตุได้อย่างสมบูรณ์แบบ ส่วนเสียงศรพลายวาดนะครับมีความสามารถสองด้านที่โดดเด่นมาก ด้านหนึ่งคือพลังทำลายล้างศัตรูจำนวนมากด้วยพลังแห่งลม แต่อีกด้านที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ครับ ซึ่งบทบาทนี้แหละที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามเลยทีเดียว
พอเรารู้จักคลังแสงแห่งธรรมะกันไปแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลามาดูภาพสะท้อนด้านมืดกันบ้างครับ อินทรชิตเนี่ยคือคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อที่สุดของฝ่ายพระรามเลย เพราะเขาก็มีอาวุธจากมหาเทพทั้งสามเหมือนกันเป๊ะๆ คลังแสงของเขาเลยเปรียบเสมือนเงาสะท้อนของอำนาจที่พระรามมีเลยครับ
ศรแรกที่สร้างปัญหาใหญ่มากๆ ให้กับกองทัพพระราม ก็คือศรนาคบาศครับ ศรนี้สามารถกลายร่างเป็นพญานาคจำนวนมหาศาล เข้ารัดพันกองทัพจนแทบขยับไม่ได้เลย แต่ว่าพลังของมันมีเงื่อนไขสำคัญซ่อนอยู่ครับ
และนี่แหละครับ คือจุดอ่อนของอำนาจที่ต้องพึ่งพาพิธีกรรม คืออินทรชิตต้องทำพิธีชุบศร แต่ดันถูกชามภูวราชแปลงกายเป็นหมีไปทำลายพิธีซะก่อน ผมก็คือศรมันมีฤทธิ์ไม่สมบูรณ์ครับ ถึงจะจับพระลักษณ์ได้ แต่ก็ทำอะไรได้มากไปกว่านั้น และมันก็เลยเปิดช่องให้ฝ่ายพระรามแก้เกมได้ในที่สุด
แต่ความย้อนแย้งที่พีคที่สุด ผมว่าน่าจะเป็นตอนที่อินทรชิตใช้ศรวิษณุปานัมครับ เพราะศรนี้เป็นอาวุธที่เขาได้รับมาจากพระนารายณ์แต่เขากลับเอามันมาใช้ต่อสู้กับพระลักษณ์ซึ่งก็คือร่างอวตารของพระนารายณ์เอง ศรนี้สร้างเพลิงกรดที่ร้ายกาจมากนะครับ แต่สุดท้ายก็ถูกพระลักษณ์ใช้ศรอัคนีวาตบันดาลให้ฝนตกลงมาดับไฟจนหมดฤทธิ์ไป
และในวาระสุดท้าย อินทรชิตก็ยังมีไพ่ใบสุดท้ายเหมือนกันครับ นั่นก็คือศรพรหมศาสตร์ที่ได้รับมาจากพระอิศวร ซึ่งเป็นอาวุธชนิดเดียวกับที่พระรามมีเลย นี่คือการเดิมพันครั้งสุดท้ายที่นำไปสู่การปะทะกันของพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลรามเกียรติ์
เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงหัวใจของการวิเคราะห์ในครั้งนี้กันแล้ว การต่อสู้ด้วยเทวศาสตราเนี่ย มันไม่ใช่การสาดพลังใส่กันมั่วๆนะครับ แต่มันมีระบบของมันอยู่ มีกติกาการแพ้ทางชนะทางที่ชัดเจนมาก เหมือนเราเล่นเป่ายิงฉุบกันเลย
จากตารางนี้จะเห็นเลยครับว่ากลไกการต่อสู้มันยอดเยี่ยมมาก ทุกการโจมตี จะมีวิธีแก้ทางที่สอดคล้องกับกฎธรรมชาติ หรือกฎแห่งพลังงานเสมอ อย่างศรนาคบาศที่กลายเป็นพญานาค ก็ต้องแพ้ให้กับพญาครุฑซึ่งเป็นศัตรูตามธรรมชาติ หรือศรวิษณุปนำที่เป็นไฟก็ต้องถูกดับด้วยศรอัคนีวาที่กลายเป็นฝน ง่ายๆ แบบนั้นเลย
ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของระบบแก้ทางที่ว่านี้ก็คือศึกนาคบาศเนี่ยแหละครับ ศึกครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นเลยว่าชัยชนะมันไม่ได้มาจากกำลังอย่างเดียว แต่มาจากความเข้าใจในกฎเกณฑ์ของจักรวาลล้วนๆ
ลำดับเหตุการณ์มันเป็นไปตามนี้เลยครับ อินทรชิตใช้ศรนาคบาศจับกองทัพพระรามไว้หมด พระรามก็แก้เกมด้วยการใช้ศรพลายวาด ไม่ได้ยิงใส่ใครนะครับ แต่ยิงขึ้นฟ้าเพื่อส่งสัญญาณไปเรียกพญาครุฑ พอพญาครุฑมาถึงเท่านั้นแหละเหล่าพญานาคก็กลัวจนหนีเตลิดไปกันเองเลย นี่คือการใช้สติปัญญาแก้ปัญหา ไม่ใช่การใช้กำลังเข้าห้ำหั่นกันโดยตรง
ดังนั้นจุดชี้ขาดของศึกนี้จริง ๆ แล้วก็คือความเข้าใจในกฎธรรมชาตินั่นเองครับชัยชนะของพระรามในครั้งนี้มันตอกย้ำแนวคิดที่ว่า สติปัญญาและความเข้าใจในกฎเกณฑ์ที่ใหญ่กว่าตัวเรา ย่อมเอาชนะพลังอำนาจดิบๆ ได้เสมอ แต่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับอินทรชิตเนี่ยมันซับซ้อนยิ่งกว่านั้นอีกครับ เพราะชัยชนะไม่ได้ต้องการแค่ศรที่ทรงพลัง แต่ต้องการความรอบคอบ และการวางแผนในระดับจักรวาลเลยทีเดียว เพื่อป้องกันหายนะครั้งใหญ่ที่จะตามมา
และนี่คือปัญหาใหญ่ข้อสุดท้ายเลยครับ อินทรชิตเคยได้รับพรจากพระพรหมว่า ถ้าหัวของเขาตกถึงพื้นเมื่อไหร่ ไฟจะลุกท่วมล้างโลกทันที การจะสังหารเขาจึงไม่ใช่แค่การยิงศรให้โดน แต่ต้องหาวิธีจัดการกับผลกระทบที่จะตามมาด้วย
แผนการเลยต้องดำเนินไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำมากครับ คือพิเภกตะโกนเตือนถึงคำสาป องคตก็ต้องรีบเหาะขึ้นสวรรค์ไปขอพานแก้วจากพระพรหม แล้วในจังหวะที่พระลักษณ์ยิงศรพรหมศาสตร์ตัดศีรษะอินทรชิต องคตก็ต้องเอาพานเข้ามารองรับไว้ให้ได้กลางอากาศพอดีเป๊ะ นี่คือภาพที่สะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่า การจะกำจัดความชั่วร้ายที่ยิ่งใหญ่ได้เนี่ยต้องอาศัยทั้งความร่วมมือและความรอบคอบ ไม่ใช่แค่พลังทำลายล้างอย่างเดียว เรื่องราวการต่อสู้อันยิ่งใหญ่นี้ไม่ได้จบอยู่แค่ในหนังสือนะครับ แต่มันยังคงสืบทอดมาในวัฒนธรรมไทยจนถึงปัจจุบันเลย ทั้งในงานศิลปะอย่างภาพสลักบนปราสาทหิน ตราพระราชลัญจกรในอดีต หรือแม้แต่ในแวดวงนาฏศิลป์โขน ที่ยังมีความเชื่อเรื่องข้อห้ามในการแสดงฉากการตายของยักษ์ใหญ่โดยตรง ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวของเทวศาสตราในรามเกียรติ์ก็ทิ้งคำถามสำคัญ ไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ ว่าแท้จริงแล้วอำนาจที่สมบูรณ์แบบอาจไม่ได้ต้องการแค่พละกำลังที่ไม่มีใครเทียบได้ แต่ต้องการความรับผิดชอบ และคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เพื่อควบคุมพลังนั้นให้อยู่ในทางที่ถูกที่ควร